สวัสดีครับผมโทนี่ รากแก่นนะครับก็ในเรื่องนี้รับบทเป็นอานนท์ครับอานนท์ก็จะเป็นหนุ่มนักเรียนนอกที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็มาเหมือนกับว่า ใช้ชีวิตที่ไทยด้วยการเป็น อาชีพก็คือเป็นเป็น engineer เป็น วิศวะเครื่องกลอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนไป เพื่อ ใช้ชีวิต ในช่วงนี้เพื่อค้นหาคนรัก ก็จะเจอทั้งคนที่เข้ามาแบบจริงใจบ้างไม่จริงใจบ้างคนแอบรักบ้างเป็นแอบรักเข้าบ้างก็มีหลายรูปแบบจนสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในสวนที่เราไปทำงานแล้วก็ไปพบรักที่นั่นครับ
ค่ะเล่นคู่เล่นคู่กับใครคะเรื่องนี้
เอสเตอร์ครับในเรื่องเอสเตอร์เอสเตอร์ก็จะเป็น ในเรื่องรับบทเป็นสุนะครับก็จะเป็นลูกชาวสวนคนหนึ่งลูกสาวชาวสวนคนหนึ่งที่มาต้องคอยแบบขับเรือไปรับไปส่งเรามาทำงานเพราะว่าเราเราต้องไปซ่อมเครื่องจักรอะไรบางอย่างที่ที่นั่น แล้วเขาก็ เราเหมือนกับช่วงแรกเขาก็จะเกลียดเราด้วยด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ช่วงหลังก็เริ่มแบบมีการคุยกันมากขึ้นเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นก็เกิดเกิดเป็นความรักเกิดขึ้น
แล้ว เราเล่นกับเอสเธอร์เป็นไงบ้างคะเล่นยากไหม
สนุกมากเอสเตอร์เป็นคนที่เก่งมากนานๆทีเลยจะพลาดอย่างเรานี่พลาดบ่อยมากบางทีลิ้นพันกันบางทีนู่นนี่นั่นแต่เขาจะเป็นคนที่เป๊ะมากในเรื่องในเรื่องของการบทการแสดงเลยครับแล้วก็เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีเสน่ห์ในการเล่นด้วยครับแล้วก็เอ่อเป็นคนที่เก่ง น่ารักมากครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะกับละครเรื่องนี้
สนุกมาก
feedback กลับมาดีบ้างไหม
feedback จากไหนครับยังไม่ได้ on
หมายถึงว่ากับ นักแสดงอะค่ะ หลายๆท่าน
เอ่อ เอาตั้งแต่ทีมงานก่อนทีมงานคือเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับทีมงาน ของปริศนา The Series เนี่ยส่วนมากจะมาจากการทำหนังมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นตากล้องเป็นผู้กำกับเป็น ทุกอย่างนะครับ มันเลยทำให้เกิด ความรู้สึกแปลกอะไรบางอย่างในการเป็นละครผมรู้สึกว่าเวลาเราไปเล่นเสร็จแล้วไปดูมอนิเตอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นความแตกต่างในในในการเป็น ละครในรูปแบบหนังซึ่งมันก็เป็นอะไรเสน่ห์ที่น่าสนใจอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ ทีมงานค่อนข้าง chill เลยในเรื่องของเจ้าสาวของอานนท์เนี่ย คือเราก็เหมือน ทำงานกันมานานสักพักหนึ่งก็จะเริ่มสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมี ความตลกเกิดขึ้นในกอง คนนู้นแกล้งคนนั้นคนนี้มันก็เป็น moment ที่ relax สำหรับ สำหรับนักแสดงเองสำหรับทีมงานด้วยก็ทำให้งานออกมาเป็นเป็นอะไรที่มีความเป็นธรรมชาติมีความสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราพี่คิดว่า character นี้มันไกลเกินตัวเราไหมไกล
ก็เราก็เหมือนกับพยายาม เอาตัวเองเข้าไปเล่นด้วย เพราะว่า เราก็อยากให้มันออกมาเป็นเป็นธรรมชาติที่สุด เราไม่อยากจะ เหมือนกับเราพยายามหาความเป็นอานนท์ ในตัวเราเพื่อเอาไปเอาไปใช้อะครับ มันจะได้ มันจะได้ไม่ไม่เป็นการแบบแสดงจนเกินไป จะได้มีความเป็นธรรมชาติอยู่ด้วย แต่ว่าถามว่ามันใกล้เคียงหรือเปล่ามันก็คงมีบ้างอะครับ มีบ้างไม่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่ว่า ก็อย่างที่บอกครับ พยายามเอาความเป็นเรานี่แหละเข้าไปเล่น
โอเคขอให้พี่โทนี่ฝากผลงานติดตาม
ก็อยากจะฝากด้วยนะครับ ทั้งสามเรื่องเลยนะครับ ปริศนาเจ้าสาวของอานนท์แล้วก็รัตนาวดีนะครับ เป็นเป็นซีรีส์ที่ เอาเรื่องเก่าที่เคยทำมาบ่อยแล้ว แต่เอามาทำในรูปแบบใหม่ ซึ่งผมมองว่า production ก็ดี แฟชั่นก็ดี แล้วก็ ทุกอย่างการแสดงคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวมากๆ แล้วก็ทุกคนตั้งใจมาก แล้วก็ location โอ้โห คือ อยากจะให้ติดตามเลยครับ เรื่องนี้สนุกทั้งสามเรื่องแน่นอนครับ
นอกจากละครแล้วพี่โทนี่อยากฝากอะไรเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองบ้างคะ
<laughs> เป็นเปิดช่องทางให้ขายของอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีนะครับ เป็นตอนนี้ก็ทำธุรกิจอยู่สองอย่างมี Contact Lens กับร้านตัดผม ก็ถ้าเกิดใคร ใครสนใจนะครับ ก็ติดตามได้ทาง ไอ จี ของผม แล้วก็ ไอ จี ของ Smile Club Thailand กับ ไอ จี ของ Mimi by Tony เนี่ยครับ ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่กล้าฝากมากเขิน
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะปล่อยน้องไปทานข้าวแล้วเร็ว